สวัสดีวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันครับ สำหรับเช้านี้ครับ ทองคำ ทองคำเปิดตลาดในเช้านี้มีการยกตัวขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ มีการยกตัวขึ้นไปเล็กน้อย ตอนนี้มีการกดตัวลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกไปประมาณ หนึ่งพัน จุดครับ แล้วก็กลับมาในราคาเปิด เมื่อเช้าเหมือนเดิมนะฮะ ทองคำเมื่อวานนี้ครับ มีรายงานการประกาศตัวเลขนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Non-Farm เอ ดี พี Non-Farm เอ ดี พี ตอนทุ่ม สิบห้า นาที และหลังจากนั้นตอนประมาณ สามทุ่ม ก็มีการประกาศดัชนี Core พี เอ็ม ไอ นะครับ ภาคการบริการจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม จะเห็นได้ว่า พี เอ็ม ไอ มี สอง ตัวเลขนะนะครับ มี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการนะครับ แล้วก็ พี เอ็ม ไอ ของ เอส แอนด์ พี แล้วก็มี พี เอ็ม ไอ ของทาง ทางสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ตัวเลขออกมานะครับ เป็นสีแดง สีเขียวสลับกันนะครับ แต่ว่าในลักษณะของกราฟเมื่อวานที่เขาวิ่งนะ เมื่อวานตอนประกาศ Non-Farm เอ ดี พี มีการยกตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อย นะครับ หลังจากที่ทองคำมีการลดตัวลงมาในช่วงเช้านะ และหลังจากนั้นมีการประกาศ Non-Farm เขาก็ยกตัวขึ้นไป พอ พี เอ็ม ไอ ประกาศเท่านั้นครับ เขาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณ สองถึงสามพัน จุดด้วยกัน จะเห็นได้ว่าทองคำมีการยกตัวขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือเส้นฟิโบ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็ตอนนี้ก็ test อยู่ในแนวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยแนวของฟิโบ เจ็ดสิบแปดจุดหก คือแนวต้าน พอราคายืนเหนือขึ้นไปได้แล้วเนี่ย แนวนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับสำคัญ ที่ราคาเนี่ยก็ลงมา test หลายๆ ครั้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ มีการยก low ใน time frame หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะ มีการยก low ขึ้นไปจาก low นี้นะครับ ที่เข้ามาทดสอบในโซน สามสามสี่ สี่สาม แล้วก็ สามสามสองห้า แล้วไม่ผ่านถอดไส้ขึ้นไปนะครับ ก็มีการยก low ขึ้นไป เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ break high ของ high แนว แนว แนวประมาณ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วเขาก็ นะครับ ตอนนี้เป็นกรอบ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ ทองคำมีโอกาสขึ้นไปเคลียร์ high ตรงนี้ไหม มีนะครับ เพราะว่าแนวโน้มณปัจจุบันนี้เนี่ย ถือว่าทิศทางของทองคำเริ่มมีการ มีมีผลทำให้มีการเกิดเกิด pattern ของของขาขึ้นเนี่ยได้เปรียบมากกว่านะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับมีการเคลียร์ high ไปเรียบร้อยแล้วก็มีการยก low ขึ้นไป สังเกตจาก time frame หนึ่ง ชั่วโมงในแต่ละวัน ทีนี้เรามาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้าง Time Frame สี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็ ในโซนของ สามสามสี่สาม สามสามสองห้า ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ในทิศทางฝั่งขา buy ครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะ test buy ได้นะครับ test buy ได้ แนวโน้มทิศทางขา buy ที่จะขึ้นไปเคลียร์ high ตัวนี้ก็ยังมีโอกาส นะครับ มีโอกาสขึ้นไปอยู่ประมาณ ตรงนี้ก็ประมาณ สองพัน จุดนะ อย่างเมื่อวานเราบอกว่ามีประมาณ หกพัน จุดจาก high เดิม high ข้างบนนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสย่อมาโซนที่สามารถที่จะ test buy ได้สวย ก็คือโซนนี้นะ ก็ประมาณ สามสามสี่สาม นะครับ สามสามสองห้า ถ้าลดต่ำกว่า สามสามสองห้า ลงมานะครับ เคลียร์ buy เคลียร์ buy นะครับของของ สามสามสองห้า ก่อนเพื่อมารอที่ สามสองแปดสอง นะครับ สามสองแปดสอง ยังเป็นโซนที่ยังไม่เคลียร์นะ สามสองแปดสอง ก็ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะ ถ้าเขามีโอกาสขึ้นไปในโซนนี้มีโอกาสย่อตัวแล้วก็ขึ้นไป break high ได้เลยนะครับ break high นี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเขาย่อลงมาก่อนเขามี ก็มีโอกาสมา test โซนนี้เช่นเดียวกันนะครับโซนนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาหลุด สามสามสองห้า มาเคลียร์ก่อน แล้วก็หาจังหวะเข้าในโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เอส แอล อยู่ที่ low นี้นะครับ เอส แอล อยู่ที่ low นี้ ถ้า test low นี้นะ ถ้า test โซนนี้ก็ มีโอกาสยกตัวขึ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ กราฟในวันพฤหัส ซึ่งวันพฤหัสก็เป็นช่วงท้ายของสัปดาห์ ซึ่งช่วงท้ายของสัปดาห์ในในวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ย กราฟมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้นะ มีโอกาสที่จะย่อลงตัวลงมาได้ เพราะนั้นในทิศทางฝั่งขา buy เขาขึ้นมา สาม วันแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าขึ้นมา สาม วันเป็นเป็น pattern ของของ uptrend ที่ได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะทิ้งตัวลงมา เขาจะทิ้งตัวหนัก แล้วเราค่อยหาจังหวะช้อนในโซนที่สำคัญนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซอยไม้ในฝั่งขา buy นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้กำไรในฝั่งขา buy เราก็สามารถกั้น เอส แอล กันทุนแล้วก็ปล่อยไหล ก็ถือว่ายังได้เปรียบอยู่ในฝั่งขา buy แต่ว่ามีโอกาสย่อลึกไหมมีนะครับ ถ้าเขาลงมาโซนนี้จากราคาปัจจุบันเนี้ยลงมาโซนเนี้ย ก็ประมาณ แปดพัน กว่าจุดเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าลงมา สามสองหกสอง เนี่ยก็คือหมื่นจุดนะครับ มีโอกาสหมื่นจุดไหม ก็ต้องดูตามโซนนะ ต้องดูตามโซน เคลียร์ไม้ตามโซน หาจังหวะเข้าที่ที่ได้เปรียบที่เหมาะสมนะ เราไม่ไม่ซอยไม้ เพราะว่าตอนนี้ ทิศทางของทองคำเนี่ยในการวิ่งในแต่ละวันเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ แปดพัน จุด หมื่นจุด หนึ่งหมื่นสองพัน จุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติของทองคำ เอ่อ pivot นะ pivot ก็บอกว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test ถึง สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ของราคา resistance สาม กันเลย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปที่ราคา นะครับ สามสี่ ศูนย์แปด เนี่ยก็อยู่ประมาณ สาม สามพันเจ็ดร้อย สี่พัน จุดเลยนะ สามสี่พัน จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดลงมาข้างล่างโซนนี้ก็ประมาณ สี่พัน จุดเช่นเดียวกัน เพราะนั้นมีได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะนั้น เมื่อเขาขึ้นไปเคลียร์นะครับ เคลียร์ high ตรงนี้ได้ของเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะฮะ ก็มีโอกาสย่อตัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในทิศทางของ time frame สี่ ชั่วโมงนะ สี่ ชั่วโมงยังอยู่ในโซนบน ถือว่า ฝั่ง buy ได้เปรียบแต่มีโอกาสย่อไหมมีโอกาสย่อนะครับ ถ้าลึกลงมาถึงโซนนี้จะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสวย เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็คือราคาทองคำสำหรับ วันนี้ ส่วนคู่สกุลเงินอ่ะเราไปดูข่าวกันหน่อยนะ ข่าวของทองคำในวันนี้มีอะไรบ้างนะ เราไปดูกัน ตอนที่หนึ่งเนาะ ตอนนี้หนึ่งก็ผ่านมาแล้วครับ วันนี้มีการ เป็น non-farm เกี่ยวกับการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกตอนทุ่มครึ่ง เพราะนั้นวันวันพฤหัสนี้ กับวันศุกร์วันศุกร์จะเป็น non-farm ที่เป็น non-farm ใหญ่ ก็ ก็ไม่ประมาทนะครับสำหรับการจัดการออเดอร์หรือการ Money Management นะฮะเป็น non-farm ประจำไตรมาสก็เป็น non-farm เล็กๆ ที่ประกาศมา ช่วงสามทุ่มสิบห้า ก็จะเป็นคำกล่าวของคุณลากาดครับ ประธานธนาคารกลางของยุโรปนะฮะ แล้วก็ช่วง ตีเที่ยงคืนตีหนึ่งครึ่ง เอ่อเที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็เป็นคำกล่าวของทาง ประธานคณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็จะมาอีกรอบหนึ่ง ในช่วงเที่ยงคืนครึ่ง และพรุ่งนี้ถึงจะเป็น non-farm นะครับการประกาศ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรของแท้ของจริง ซึ่ง วันพรุ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือที่ทองของทิศทางของทองคำ ในวันนี้นะ ก็ย่อตัวได้ไหม ถ้าย่อตัวอยู่ในโซนนี้ก็ยังถือว่าเป็น sideway ลงมา test ราคาได้ ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะ ส่วนคู่สกุลเงินนะครับสำหรับเช้านี้ออสเตรเลียมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับออสเตรเลียมีการประกาศตัวเลขไหมสำหรับวันนี้ในช่วงเช้าเห็นไหมครับเขามีการประกาศตัวเลขนะครับ ตัวเลขงบดุลเห็นไหมงบลบงบดุล เป็นเป็นเป็นตัวเลข ลบอ่าเขาเรียกว่าสีแดงนะครับ แต่ส่งผลทำให้ออสเตรเลียมีการแข็งค่าขึ้นมา เพราะนั้นในโหมดของออสเตรเลียยกตัวขึ้นมาเป็น side sideway แล้วนะครับ หลังจากที่เขา ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ก็เมื่อวานก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมานะครับ ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาอ่อนค่าหนักมากเลยนะ ส่วนนิวซีแลนด์เช่นเดียวกันนะครับ นิวซีแลนด์ก็ยังพักตัวอยู่ถือว่านิวซีแลนด์ก็ยัง ยังเข้าโหมด sideway นะครับ ที่อ่อนค่าเห็นได้ชัดเลยก็คือ จี บี พี นะครับ จี บี พี ก็จะเป็นการอ่อนค่าอยู่ในโซนข้างล่างเลยนะฮะ จี บี พี อ่อนค่า แต่ต้นช่วงเช้านี้นะครับ จี บี พี กับยูโรเนี่ยมีการพักตัวอยู่ เจ พี วาย อ่อนค่าเห็นได้ชัดของ เจ พี วาย เจ พี วาย ช่วงนี้เหวี่ยงมากนะครับ เมื่อวานขึ้นไปนะ เมื่อวานเนี่ยเขาดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ ถือว่า เจ พี วาย เนี่ยสวิงสวิงเยอะมากนะ ดู ยู เจ เนี่ยเห็นไหมพอพอช่วงค่ำที่มีการประกาศตัวเลขของทาง ยู เอส ดอลลาร์เขาทิ้งตัวลงมา หลายๆคู่ของ เจ พี วาย มีการทิ้งตัวลงมานะครับ เห็นพฤติกรรมได้ชัดเลยยิ่งเป็น จี เจ เนี่ยเขาวิ่งทีนึงก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเหมือนกันนะ จี บี พี ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการวิ่งในแต่ละรอบในแต่ละครั้งนะครับ มีการกดตัวลงมา เจ พี วาย แข็งค่าในช่วงช่วงตลาดอเมริกาเมื่อวานเนี่ยนะครับ กดดันของกราฟทุกๆตัวเลย แต่เช้านี้พอเปิดตลาดปุ๊บ อ่อนค่า อ่อนค่าเฉยนะครับ อ่อนค่าลงมาก็มีการยกตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก เจ พี วาย ก็มีความผันผวน ยิ่งมีความผันผวนเท่าไหร่ก็มุมมองทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ เช้านี้ลดยกเอ่อลดตัวลงมา ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าการแข็งค่าของเขาเห็นไหม Day Week Month เนี่ยเขายังยืนยันนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ก็เช่นเดียวกันเขาเขาอ่อนค่าแค่ในช่วงเช้า แต่ Week กับ Month เนี่ยเขายังยืนยันการแข็งค่าเขาอยู่อาจจะมีการย่อตัวลงมาเพื่อขึ้นต่อ อันนี้ก็คือตัว ซี เอส เอ็ม ที่เก็บฐานข้อมูลในเรื่องของการแข็งค่าอ่อนค่าเป็นสถิติราย day week month ยืนยันนะฮะ เหมือนเหมือนกับ เจ พี วาย เลยเห็นไหมครับ อี ยู อาร์ ถึงแม้ว่าจะเช้าเช้านี้ก็จะพักตัวอยู่ แต่ว่าหลักๆของเขาเนี่ยก็ยังอ่อนค่าอยู่ อันนี้ก็คือช่วงสัปดาห์แรกของต้นเดือนนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ยังอ่อนค่าถึงเช้านี้จะแข็งค่า แต่ว่าเทรนด์ของเขายังเป็นเอ่อเทรนด์ขาลงนะครับ ยังยังอ่อนค่าอยู่ให้เห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการวิเคราะห์สถานการณ์ของของทางกราฟเนี่ย เราก็ควรประเมินสถานการณ์ของ currency ที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับเอ่อ major currency ทั้ง แปด สกุลเงินเนี่ย ก็จะส่งผลในมุมมองและทิศทางของกราฟที่เป็นภาพรวมนะ เราไม่ได้ดูแค่แค่ทองคำอย่างเดียว เพราะนั้นถ้าเราสามารถวิเคราะห์ภาพรวมของ currency ในตลาดได้เนี่ย เราก็จะเห็นแนวโน้มของหลาย ๆ ประเทศที่มีมุมมองนะครับ แล้วก็มีสถานการณ์ที่ไปเทียบเคียงกับทางดอลลาร์สหรัฐนะฮะก็ฝากไว้นะครับสำหรับ UnicornDashboard และ UnicornPanel ที่เป็นตัวช่วยแล้วก็เป็นเครื่องมือสำหรับในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ของทางนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ